อ่ะ ค่ำคืนนี้มาเอาอีกคันครับ ลำที่สามสิบเอ็ด ของฤดูกาลนี้ คันนี้มีขยายปากก็แล้วก็ไล่ตู้เบา คอสปริงไม่ได้ทำคันนี้ เริ่มเริ่มเลย ลูกค้าไม่ได้ทำคอสปริงครับคันนี้ ถามว่าเกี่ยวได้ไหมได้ครับทุกอย่างปกติครับ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่เกลียวดันถ้าเกลียวดันส่งข้าวเสมอก็ไม่มีปัญหาเรื่องติดคอ เอา สายไฟ เพราะหลายคันที่ทำไปเป็นคอเดิมก็ ก็ผ่านหลายคันครับไม่มีคันไหนที่มีปัญหาเรื่องคอเรื่องอะไร เพราะเราไล่ไล่รอบไล่อะไรให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย มันเลยไม่มีปัญหาเรื่องติดคอ สักเท่าไหร่ อีกอีกอีกเดินหน้าอีก ว้าว เอาครับ แล้วก็ลูกค้าจากสระแก้วก็เดินทางมาวันที่สี่ แพลนที่จะจบไว้แค่ยี่สิบเจ็ดคันตอนนี้มันไปสามสิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวลูกค้ามาอีกพรุ่งนี้ก็เป็นสามสิบสอง ก็ไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> เอาครับได้ตัวแล้วกลับบ้านได้